นี่แหละครับพี่น้อง แรงงานไทยในอิสราเอล สวนมะเขือเทศครับผม อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอล ไปเก็บมะเขือมาแต่สวนแล้วก็มาสแล็กใส่เป๊กซี้แหละครับพี่น้อง นะครับ สแล็กใส่เป๊กส่งขายเทลอาวีฟครับผม เทลอาวีฟของประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง เป๊กหนึ่งนี่ก็เป็นเงินไทยประมาณ 200 บาทแหละครับผม นะครับ มะเขือเทศอยู่ของประเทศอิสราเอลนี่ โอ้ แพงอย่างคักเลยครับพี่น้อง แล้วก็ได้ขายดีพร้อมครับผม นะครับ เพราะว่าเขาเจ้ากินมะเขือเทศแทนข้าวครับผม คนอิสราเอล คนยิวเขาเจ้านะพี่น้อง เขาเจ้าเห็นมะเขือเทศนี่ปานทุเรียนมาเลยครับผม ปานทุเรียนคืออยู่เมืองไทยเฮาเด้อครับ เพราะว่ามะเขือเทศนี่ก็อย่างแพงเลยครับพี่น้อง ถ้ามาแพ็คใส่กล่องใส่เป๊กแล้วนะครับผม นะครับ เพราะว่าอยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลนี่ ส่วนมากนี่สิปลูกแต่มะเขือเทศเด้อครับพี่น้อง มะเขือเทศเพราะว่ามันเป็นดินทะเลทรายครับผม เพราะว่ามันปลูกมะเขือเทศมันสิงามครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็ ปีนี้เขาเจ้าก็เริ่มปลูกองุ่นแหน่แล้วครับผม ปลูกองุ่น ปลูกผลไม้แหน่แล้วครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่เขาเจ้าสิมีแต่สวนมะเขือเทศครับผม วันนี้เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดคล้ายๆว่าเกษตรผสมผสานคืออยู่บ้านเฮานะพี่น้อง นะครับ แรงงานไทยในอิสราเอลสวนมะเขือเทศครับผม ไปเก็บมาแต่สวนแล้วก็มาแพ็คใส่กล่องซี้แหละครับผม แล้วก็ส่งขายเข้าตลาดครับพี่น้อง ส่งไปขายแถวเทลอาวีฟพุ้นล่ะครับผม นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็สิขายอยู่ประมาณสามเทื่อเด้อพี่น้อง ขายมะเขือเทศนะครับผม เพราะว่ามีมื้อขายสามมื้อครับพี่น้อง ถ้ามื้อธรรมดานี่ก็สิไปพันยอดครับผม พันยอดมะเขือเทศ บางมื้อก็สิไปเสียบเชือกครับผม เสียบเชือกเฮ็ดค้างมะเขือเทศครับพี่น้อง นะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทย สวนมะเขือเทศก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นะครับผม ไผมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใดครับผม นะครับ ถ้าตกสวนมะเขือเทศก็สิได้เฮ็ดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง มันก็สิมีพันยอดมะเขือเทศแหน่ แล้วก็เฮ็ดค้างมะเขือเทศแหน่ครับผม ที่เสียบเชือกนะพี่น้อง แล้วก็เก็บมะเขือเทศมาเข้าโรงแพ็คซี้แหละครับผม นะครับ เข้าโรงแพ็คส่งขายตลาดครับผม เพราะว่ามะเขือเทศนี่อาทิตย์หนึ่งสิเก็บขายสามมื้อพี่น้อง เพราะว่ามันสุกบ่ทันครับผม เพราะว่ามะเขือเทศมันได้ขายดีครับพี่น้อง ได้ขายดี เพราะว่าเราเก็บซุมื้อนี่ มันจะบ่มีมะเขือเทศขายพี่น้อง เพราะว่ามะเขือเทศมันสิสุกบ่ทันครับผม นะครับ คันไผมาแรงงานไทยเฮา คันไผมาเฮ็ดงานสวนมะเขือเทศก็เบิ่งเอาครับผม ก็สิเฮ็ดแบบซี้ล่ะครับพี่น้อง นะครับ แต่ละมื้อแต่ละวัน ถ้างานสวนมะเขือเทศนี่ เมื่อยสุดก็คือรื้อป่ามะเขือเทศแหละครับพี่น้อง รื้อป่า รื้อป่าไว้ถ้าปลูกใหม่นะครับผม เมื่อยเด้อครับ ถ้ามื้อใดได้เก็บบักเขือมาแล้ว มาสแล็กในโรงแพ็คจั่งซี้ก็สิไคแหน่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในฮ่ม มันก็สิบ่ฮ้อนปานใดครับผม นะครับ ถ้ามื้อใดเฮาได้ไปเฮ็ดงานตากแดด ตากแดด อยู่ในคำมะเขือเทศนี่ โอ้ อย่างฮ้อนเลยพี่น้อง อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลนะครับผม ถ้ามื้อใดได้มาเก็บบักเขือ เก็บบักเขือแล้วมาสแล็กอยู่โรงแพ็คนี่ ไคแหน่ครับผม เพราะว่ามันสิบ่ฮ้อนแดดครับพี่น้อง นะครับ นี่ถ้าแพ็คแบบเขือแบบอยู่ในโรงแพ็คซี้ก็ มันก็สิสบายแหน่พี่น้อง มันสิสบายแหน่ครับผม แดดฮ้อนปานใดก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง ถ้ามื้อใดได้ไปเก็บบักเขืออยู่ใน ไปเก็บบักเขือหรือพันยอดในคำนี่ ช่วงบ่ายนี่ โอ้ ฮ้อนหลายพี่น้อง นะครับ ฮ้อนหลาย ถ้าช่วงบ่าย ถ้าไปเก็บบักเขือแล้วสแล็ก ก็เก็บบักเขือแล้ว ถ้าได้พันยอดช่วงบ่าย หรือเฮ็ดอย่างอื่นในโรงเรือนปลูกบักเขือเนี่ย โอ้ โคตรฮ้อนเลยพี่น้อง นะครับผม วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาโคตรสู้เลยครับ ในอิสราเอลก็เลย ซั่วสิได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละเบี้ยพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ไผสิมาก็ได้ ให้ไผสิมาตกสวนบักเขือก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นะครับ นี่งานสบายสุดนะ คือแพ็คบักเขือเทศในโรงแพ็คนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ นี่คือว่าสบายสุดละ ถ้าไปมื้อใดไปสวน มื้อใดไปสวนไปเฮ็ดพันยอดแหน่นี่ก็พันยอดแล้วก็พันยอดแหน่ แล้วก็ไปเฮ็ดเสียบค้างบักเขือเทศ เสียบเชือกแหน่นี่ โอ้ ฮ้อนหลายพี่น้อง ถ้าอยู่แบบซี้คือว่างานสำบายแล้วนะครับผม นะครับ คันไผเฮ็ดงานเกษตรอิสราเอลก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่แหละครับผม เฮ็ดแบบซี้แหละครับพี่น้อง นะครับ ก่อนที่ขายตลาดก็ได้ติดสติกเกอร์ก่อนล่ะครับผม เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ของตราบริษัทครับผม นะครับพี่น้อง ถ้าบ่ติดสติกเกอร์นี่ มันจะขายยากแน่ครับผม ถ้าติดสติกเกอร์นี่เขาจะรู้ว่าบักเขือเทศมาแต่บริษัทใดครับผม นะครับพี่น้อง อยู่นี่ก็มีแรงงานไทยอยู่ประมาณ 16 คนแหละครับผม นี่ครับ แต่ว่าคนดำก็มีแค่คนเดียวเด้อพี่น้อง คนดำ คนซัมเบียครับผม แจมคนไทยอยู่แค่คนเดียวแหละครับ ตอนแรกมีหลายคนอยู่พี่น้อง คนดำ ที่มีอยู่ประมาณสี่คนห้าคนอยู่ครับผม มันอยู่บ่ได้พี่น้อง มันว่างานหนัก ก็เลยเหลือแค่คนเดียวครับพี่น้อง บ่คือคนไทยเฮาเด้อครับผม หนักปานใดก็สู้เด้อครับคนไทย หนักปานใดก็สู้ ร้อนปานใดก็สู้ครับผม นะครับ ถ้าพวกคนซัมเบียนี่เขาเจ้าเว้าภาษาอังกฤษได้เนาะ เขาเจ้าเรียกงานได้ครับพี่น้อง ถ้างานอันใดหนักนี่ เขาเจ้าก็สิบ่สู้ครับผม เขาเจ้าก็สิบ่สู้ เขาเจ้าก็สิไปหางานใหม่ไปเรื่อยครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่างานแรงงานไทยนี่ ร้อนปานใดหนักปานใดก็สู้คือเก่าแหละครับพี่น้อง นะครับผม เพราะว่าเฮาก็ได้มาหาเงินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาจะไปหาอยู่บ้านเฮานี่ก็ มันก็หนักหลาย มันลำบากหลายครับพี่น้อง ถ้าเฮาอยู่นี่เฮาก็พอได้เงินไปตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านเฮาแหน่ครับผม ก็สิพอมีทุนมีฮอนนี่พี่น้อง นะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันก็หาได้หลายกว่าอยู่เมืองไทยเฮาเนาะ อยู่เมืองไทยเฮานี่ ก็สิหาบ่ได้หลายส่ำอยู่อิสราเอลครับผม เพราะว่าอยู่อิสราเอลนี่ เงินนี่มันก็สิสูงอะครับพี่น้อง เงินเดือนก็สิสูงแหน่กว่าอยู่เมืองไทยเฮาครับผม เดือนหนึ่งก็สิได้หลายกว่าอยู่เมืองไทยเฮาอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดเดือนหนึ่งของอิสราเอลก็สิได้หลายกว่าเมืองไทยประมาณ 3 เดือน 4 เดือนแหละครับผม นะครับ เงินเดือนของอิสราเอลเดือนหนึ่งสิได้หลายกว่าเมืองไทยประมาณ 4 เดือนพี่น้อง ต่อเดือนหนึ่งของประเทศอิสราเอลครับผม ก็เลยแรงงานไทยก็เลยได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลแล้วครับผม เฮ็ดเกษตรอยู่ประเทศอิสราเอลแล้วพี่น้อง เนี่ยครับผม เพราะว่ามันเฮ็ดอยู่พี้มันก็ได้หลายกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ ค่าแรง แต่ว่ามันเป็นงานเกษตรก็จริงอยู่พี่น้อง ร้อนก็แม่นอยู่ครับผม แต่ว่ามันได้เงินหลายครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่นี่ 5 ปี 3 เดือน เฮาก็สามารถไปตั้งโตได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ เฮาอยากได้รถ เฮาก็ซื้อได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเราก็สิมีทุนแหน่จักหน่อยครับผม ถ้า 5 ปี 3 เดือนนี่ก็สิมีเงินเก็บแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็สิพอตั้งตัวอยู่เมืองไทยเราได้ล่ะครับผม นะครับ แต่ว่าบ้านเรานี่เฮ็ดงานเกษตรนี่ มันบ่ค่อย เงินบ่ค่อยได้ดีปานใดเด้อครับผม ถ้าเฮ็ดเกษตรอยู่เมืองไทยเรานะครับพี่น้อง มันสิสู้เรามาเฮ็ดเกษตรอยู่อิสราเอลบ่ได้ครับผม เพราะว่าอิสราเอลนี่มันจะได้หลาย ได้หลายแล้วมันก็สิไคกว่ากันแหน่พี่น้อง มันก็สิไคกว่าเกษตรบ้านเราอยู่ เกษตรบ้านเรานี่เฮ็ดปีหนึ่งจั่งสิได้ขายผลเทื่อหนึ่ง ผลผลิตเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่อิสราเอลนี่เขาเจ้าได้ขายผลผลิตทางเกษตรนี่ โอ้ ตลอดเลยพี่น้อง บ่คือบ้านเราครับผม บ้านเรานี่มีแต่ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยเฮ็ดข้าว ซั่วสิ้นปีเป็นปีพุ้นนะพี่น้อง จั่งสิได้ขายผลผลิตก็ได้ ถ้าอยู่นี่เราก็ อยู่นี่อิสราเอลเขาเจ้าขายทุกเดือนนะครับผม ขายทุกเดือนของสินค้าของเกษตรครับพี่น้อง มันก็สิบ่คืออยู่เมืองไทยเราครับผม